สวัสดีมาหาสายไฟขาดกัน ตัวนี้ จะลองตามสายนี่ นี่ไม่ขาด ไม่ขาด ตัวนี้มาลองสลับอีกฝั่งหนึ่ง สลับสายอีกฝั่งหนึ่ง มีไฟ มีมา
เหลือเวลาพี่บอสแต่งต่อเลยค่ะเริ่ม
อ๋อ
หน้าเป็นสิว เป็นคนสิว เป็นคนเป็นสิวง่ายด้วย
มานี่ไม่มีไฟ แสดงว่ามันต้องขาดตรงนี้เนี่ย ใช้งานได้นะนี่ตัวนี้ โอเคเลยเนี่ย ตรงนี้มีไฟ ไฟมา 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 เข้ามาตรงนี้ไม่มีไฟ แสดงว่าขาดตรงนี้ ตรงนี้มี ฝั่งนี้ไม่มี แสดงว่าขาดตรงนี้เนี่ย โอเค เดี๋ยวผ่าดูกัน นี่ตกลงขาดตรงนี้จริงๆนะครับ นี่ พอดึงออกมาแล้วขาดตรงนี้ โอเค เดี๋ยวต่อให้ดู ต่อแล้ว มาหมดแล้ว เนี่ยเส้นที่ตัด มาแล้วครับ ไฟติดแล้ว ขาด ตัวนี้วัดได้ครับ ไล่หาได้เลยเนี่ย ว่าขาดตรงไหน โอเคนะจ๊ะ ติดแล้วจ้ะ